เอาละสวัสดีจ้าทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ ทำไมเราเหลือตัวแค่นี้ล่ะ อ้า ทำไมเราเหลือตัวแค่นี้โอ้โห ก็แน่นอนว่าอย่าเพิ่งตกใจไปนะคือว่า map นี้ก็คือ map ที่เราจะต้องเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะมาหาอาหารกินกันดีกว่าเป็นเป็นแบบหนอนตัวเล็กๆแบบนี้มาต่อยเห็ดตั้งใหญ่ <laughs> จะได้กินไหมเนี่ยเห็ด เนี่ยโอ้โหไหนดูดิ จะได้กินไหมเห็ดท่านจะกินเห็ด เอ๊ะหรือเห็ดมันใหญ่เกินไปสำหรับเรา คือแบบอันดับแรกของการเกิดมาเป็นหนอนเนี่ยก็ต้องมาหาอาหารกิน แต่ว่าเราจะกินเห็ดอันใหญ่ขนาดนี้เลยได้หรือเปล่าเนี่ย คือมันใหญ่สำหรับตัวเรานะแต่สำหรับคนไม่หรอกเล็กก็ติดเดียว ให้ตายเถอะทุกคนช่วยเราด้วยแล้วเป็นเราเหลือตัวแค่นี้ดูดิ โอ้โหมีสลัดด้วยอ่ะเอาเอาผักได้ไหม แบบช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอ้วนอยากกินผัก ไม่อ้วนหรอกน้ำหนักไม่ขึ้นเลยเนี่ยเราจะลดน้ำหนักอะไรอีกเออเอาเป็นว่าเออเรากินไปก่อนแล้วกันนะผักสลัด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 อยากกินสลัดอยากกินสลัดอยากกินสลัด โอ้โหลำบากเนี่ยได้อาหารแล้วอ๋อกินแล้วก็ออกเป็นมดอะ จากหนอนกลายเป็นมด เกี่ยวไหมเนี่ยโอ้โหไปกัดคนเลยไหมมีคนไหม เนี่ยมีคนไหม เฮ้ยมีดอกไม้ด้วย เออฉันก็อยากจะแบบอยากจะกินดอกไม้บ้างนะก็เป็นมดก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมากินแบบพวกดอกไม้อะไรอย่างงี้ทานได้ไหมกินแล้วเป็นอะไรเหมือนเคยเรียนอยู่นะวิทยาศาสตร์อะ พวกเธอเราว่าเป็นแบบพวกหนอนผีเสื้ออะไรเงี้ย <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว เออเป็นว่าตอนนี้ฉันเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันอาจจะเติบโตขึ้นได้นะที่ฉันกินอะไรไปเรื่อยๆนะเพื่อมันแบบเป็นแบบที่ต้องพัฒนาจากหนอนกลายเป็นตัวนู่นตัวนี้ตัวนั่นเนี้ยอ่ะ ต่อไปเราจะได้เป็นตัวอะไรโอ้โหเพื่อนตัวใหญ่มากเลยเพื่อนจะไม่กินแล้วใช่ไหมเนี่ยเป็นแรดเหรอ แรดอยู่ในอยู่ในควัน <laughs> เพื่อนเป็นอะไรอ่ะเพื่อนเป็นมดเหรอ เพื่อนเป็นหนอน นี่คุณแรดช่วยเราหน่อยนะขอร้องล่ะเราอยากกินอาหารมากเลยแต่นายจะไม่ต่อยแล้วใช่ไหม เห็นนะ จะไม่ได้ต่อยแล้วใช่ไหมเราตัวเล็กขนาดเนี้ยนายนายไม่ต่อยเราก็ เราก็ดีแล้วแหละ <laughs> ถ้านายต่อยเราโดนก็แปลกแล้วเออฉันจะกินเห็ดฉันจะกินเห็ดคือวันนี้ก็อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่าแบบอะไรอะไรล่ะ เพราะว่าอะไรล่ะรู้ปะใช่เพราะหาอาหารเนี่ย เพื่อนอะมันแย่งอาหารเราอะทุกคน มันแย่งอาหารเราหมดเลยอะ จะกินเห็ด อย่าแย่งเรา เพื่อเราจะกินข้าวเข้าใจปะ โอเคเราได้กินละทุกคนได้กินหนำใจละ แล้วเอา skin ออกได้ไหม <laughs> เกลียดเกลียดตัวเองเกลียดตัวเองมาก เกลียดตัวเองมากตอนเป็นหนอนเนี่ย เนี่ย มากินเห็ดกินเห็ดเพิ่มทีละง่ำอร่อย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  เห็ดอีกเห็ดอีกเห็ดมันอร่อยขนาดนั้นเชียวนะดูสิ ต้องมานั่งกินอะไรแบบนี้โอ้โหลำบากตายเลยโอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคนเราจะโตแล้ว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 โอ้ย โอ้ยหอยทากหอยทากทุกคนหอยทากหอยทากอ่ะหุยน่ารักอ่ะเอ้ย ฉันก็จะหาอาหารได้ง่ายขึ้นสินะไม่ใช่ไปหอยทากแล้วเนี่ย แต่ฉันตัวตัวเล็กเหมือนเดิมเลยนะ จริงอ๋อทำไมฉันตัวเล็กเหมือนเดิมเลยล่ะ อย่างนี้ฉันก็จะหาแบบหาอาหารได้เร็วขึ้นเลยดูดิฉันแบบว่าสามารถทำอะไรแป๊บเดียวได้แบบว่าหาอาหารแป๊บเดียวเนี่ย แบบว่า ฉันจะกินผักโอ้โห ตัวเป็นผึ้งแล้วตัวเป็นผึ้งเออเอ๊ะแล้วทำไมเมื่อกี้ฉันเป็นตัวอะไรนะฉันเป็นตัวเออฉันเป็นฉันเป็นหอยทากแล้วฉันกลายเป็นผึ้งเนี่ยนะงงเลย เออไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเอออย่าคิดกับมันเลยนะเพราะว่าบางทีมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยแหละปะ พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเออทั้งคลิปก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ยแหละเออ โอ้ยมีอาหารเยอะแยะไปหมดโอ้ย ขนาดเป็นผึ้งกระโดดข้ามไม่ได้เลยแย่มากเอาเป็นว่ากินผักกินผักอุ้ยเกโก้กิ้งก่านี่ลิลลี่กลัวไหมอะลิลลี่กลัวจิ้งจกนะไม่ไม่เคยกลัวกิ้งก่านะทุกคน หรือว่ามันก็สายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะ <laughs> เฮ้ยเป็นกิ้งก่าเป็นกิ้งก่าหาอาหารได้เร็วขึ้นโอเคทุกคนตอนนี้มันอาจจะดูไม่น่าเบื่อเหมือนตอนต้นต้นคลิปแล้วล่ะเพราะว่าตอนต้นคลิปเนี่ยดู ดูแต่ละอย่างที่มันให้เราเลย ให้เราเป็นมดอะไรอย่างเงี้ยให้เราเป็นหนอน อะไรอย่างงี้เอ้ยแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์อุ้ยน่ารัก จุดจี๊ดอะจุดจี๊ดอุ้ยน่ารักอะน่ารักมากเลยอะ อุ้ยน่ารักเกินไปไหมอะ ดูดิทุกคนมันเป็นแฮมสเตอร์จิ๋วๆกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆทุกคน วันนี้มันเนี่ยเน้นนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆก็แบบนี้จะเป็นแบบเหมือนแบบเจริญเติบโตจากเป็นหนอนไปสู่เป็นสัตว์สายพันธุ์อื่นๆก็ว่าไปใครบอกเฮลเฮลในช่องแชทเฮ้ยแรดเป็นหนูเหรอ ไม่แรด <laughs> ไม่ใช่แรดนะแต่เป็นหนูนะทุกคน โอ้โหหนูตัวยาวจังเลยไม่เคยเห็นหนูตัวยาวเลยเอ้ยแต่ทุกคนเราเคยมีหนูบุกบ้านนะเฮ้ยรู้ป่ะ เราเคยมีหนูบุกบ้านนะ เฮ้ย เอ้ยก็จะเล่าให้ฟังก็คือตอนนั้นนะเหมือนแบบซื้อคุกกี้มากินไงซื้อคุกกี้มากินใช่ป่ะแล้วก็แบบวางอ่าทิ้งไว้ตรงไหนก็นะไม่รู้จะไม่ได้แต่ว่าก็ปิดฝานะจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่โหลสิมันเป็นซองเลยแหละ แล้วพอกินแบบก็มีหนู โหดร้ายมาก คือแบบหนูขึ้นบ้านนะทุกคนนึกออกปะแบบ ทั้งที่บ้านเราเนี่ยไม่เคย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าคือทั้งที่แบบบ้านเรามันไม่เคยมีตัวสัตว์ประหลาดอะไรที่แบบมาบุกนอกจากจิ้งจกกับแมลงสาบไปแล้วนะ คือแบบแต่มันคือครั้งแรกอะตอนนั้นอะเป็นแบบครั้งแรกที่วางคุกกี้ทิ้งไว้แล้วก็แบบว่าหนูขึ้นบ้านอะโดยปกติแล้วที่บ้านเราไม่เคยมีชีสอะไรเลยนะมันไม่น่าจะเป็นอาหารของมันได้ขนาดนั้นแต่ไอ้พวกหนูมันก็ชอบชอบอะไรแบบชอบอาหารเนี่ยเข้าใจปะแบบว่าตอนนี้ก็เลยแบบโอ้โหสะใจหนูแล้วจ้าโอ้โห เนี่ย เรียกได้ว่าฟัดกัน มันเลยทีเดียวตอนนั้นก็คือต้องวางกับดักหนูเอาไว้ ที่ห้องครัว อืมห้องครัวเราก็มีมดเยอะนะทุกคนรู้ป่ะ แล้วแบบเออ ทำไมถึงเพิ่งมาพูดตอนทำไมถึงมาแบบพูดรู้เรื่องตอนท้ายๆคลิปเนี้ย <laughs> เออก็ก็โอ๊ยกระต่ายน่ารัก <laughs> ก็จะมีความคลั่งกระต่ายนิดนึงก็เลยจะแบบว่ารู้สึกว่าหุยแบบทำไมน้องมันน่ารักจังโอ๊ยหัวติดอุ้ยกระต่ายอะไรกินเนื้อซาดิสเนาะ <laughs> นี่ เป็นทุ่งหญ้าเขาบอกเป็นทุ่งหญ้ามีสลัดด้วยมีสลัดตรงนี้ ตอนนี้ก็คือไม่เล่าแล้วจ้าเรื่องลงเรื่องราวหนูขึ้นบงขึ้นบ้านนะไม่เล่าแล้วก็คือ มานั่งหาอาหาร มีความคลั่งกระต่ายก็เลยลืมไปเลยว่าเล่าไปถึงไหนละ นี่นี่นี่เป็นทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าที่ราบอุ้ย มีเนื้อทิ้งอยู่ อ๋อ อาหารเยอะมากตอนนี้น่าจะมีผักสลัดเยอะเหมาะกับคุณกระต่าย แต่ว่าก็จะไม่ดีเท่ากินเห็ดหรอกจริงๆแล้วเอ้ยชุบชุบชุบหาดอกไม้กินก่อน โอ้โหคุณกระต่ายเนี่ยอ่ากระต่ายมันน่ารักเลย ดูดิมันวิ่งในทุ่งหญ้ามันก็มีทุกอย่างให้กินเลยอ่ะคือแบบดีอ่ะ คือแบบเอาจริงๆแล้วมันก็คือ มันมีดอกไม้ให้ สอยเยอะน่ะ นะชอบชอบชอบอุ้ย อะไรอ่ะเม่นหนอเม่นน่ารักอ้าวเม่นหัวติด ช่วยหนูด้วยทุกคนหัวติดแป๊บนึงนะ ไม่มีที่ reset ตัวด้วยสิ อ่า remove skin ช่วยด้วยจ้ะทำยังไงให้เราออกไปได้ล่ะ เป็นกระต่ายเงี้ยเหรอโอ้ย genius พอเป็นกระต่ายแล้วทุกคนเราไม่ไม่ติดแล้วว่าโอ้สุดยอด ฮ่าสุดยอด มากลับมาเป็นเม่นดีกว่าฮะทุกคน กลับมาเป็นเม่นดีกว่าจุดจิ๊ดจุดเจ็ด โอ้ย ติด เฮ้ยฟาร์มใหญ่มากเลยอะอยากเข้าไปดูว่ามีอาหารไหมอะ อีมีไอแมงมุมเนี่ยอีใครมันจะกล้าเข้าไป ฉันจะกล้าเข้าไปหรือฉันเป็นถึงเม่นสุดน่ารักเชียวนะฉันจะเข้าไปในนั้นได้เหรอ หวังว่าอย่าตัวติดฟาร์มอีกแล้วกันทุกคนคือเมื่อกี้ตัวติดฟาร์มแล้วตกใจเลย เออเออ เก็บไปเก็บเห็ดก่อนปิดคลิปนิดนึง เดี๋ยวเอา skin ต่อไปก็พอแล้วปะเนาะ สลัดสลัดสลัดจะกินผักจะกินผักจะกินผักช่วงนี้ท้องผูกขี้ไม่ออกไม่ใช่ นี่ฉันจะกินผัก เฮ้ฮัลโหลนี่ไง ผักมาแล้ว จะกินผักจะกินผักจะกินผักโอ้มันแคะยากจริงๆเลยไอ้ผักเนี่ย ไอ้ผักสลัดเนี่ย เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบสลัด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 ฮัลโหลสลัดกินกินเออกิน กินยากมากกินยากกินเย็นสุดๆเอ้ยดอกไม้ดอกไม้ทุกคนดอกไม้สีน้ำเงินอุ้ย เขาบอกว่า blue flower blue flower แบบได้เยอะอะ blue flower ได้เยอะกว่าดอกไม้สีเหลืองนี่ ก็แง่เลยเนาะตีนานกว่านิดนึงแต่ว่าก็ต้องอดทนนะนะเพื่ออาหารอันโอชาของเราไงล่ะ เราจะปิดคลิปด้วย skin ถัดไปนะทุกคนที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเพราะไม่ได้ดูมาก่อนด้วย แบบไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนอยู่ดีๆก็เข้ามาเล่นแล้วก็เป็นหนอนอะ <laughs> แบบตะเกีย เออโอ้ยโอ้ยติด <gasps> เป็นงู ไม่ฉันไม่อยากเป็นงู โอ้โหทุกคนเป็นงูน่ากลัวกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ปิดคลิปไหมปิดคลิปไหมปิดคลิปด้วยการเป็นงูเนี่ยนะมีใครกลัวงูไหมเนี่ย คือแบบว่าชชีวิตนี้แบบเกิดมาก็ไม่เคยเจองูหรอกแต่ว่าแบบก็น่ากลัวอยู่นะ ถ้าเกิดงูฉกงูต่อยขึ้นมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันชาติหน้าแล้ว โอ้โห ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าชาติหน้าเนี่ยเราจะเกิดอะไรเป็นตัวอะไรเนี่ยก็จะได้เจอกันอีกไหม เพราะฉะนั้นทุกคนจงดูช่อง Jingjai Channel ให้ให้พอใจเฮ้ย มันมีที่สู้กันด้วยแหละเฮ้ยแล้วตัวเล็กขนาดนี้จะไปไปสู้กับใครได้ล่ะ เออเราจะปิดคลิปเลยไหมหรือว่าเราแบบเฮ้ยยังมันอยู่อะไรอย่างนี้ปิดคลิปเลยแล้วกัน skin ถัดไปได้ไหม ขอเลื่อน skin ค่ะคือ skin นี้ไม่โอเคค่ะฉันไม่โอเคกับงูค่ะงูมันน่ากลัวค่ะ นี่นี่ มันก็ได้ skin ใหม่แล้ว skin ใหม่แล้ว skin ใหม่ skin ใหม่ นี่เวลาเล่น map ฟาร์มก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้นะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่ามาว่ากันเลย Yellow flower ฮะอะไรเพื่อนอุ้ยเพื่อนก็เป็นงูเหรอ เพื่อนก็เป็นงูนี่เอองั้นฉันก็ไม่ว่าอะไรตัวเองแล้วแหละเพราะว่า แบบเออเรียกว่าไงนะ อ่ะ yellow flower กินดอกไม้ตรงนี้ไป ระหว่างที่เราออกจากตรงนี้ไม่ได้ทุกคน เก็บเนื้อเก็บเนื้อเก็บเนื้อมีเนื้ออยู่ตรงนี้ด้วยอะงูก็อยากกินเนื้อสิคะ โอ้ย ตัวอะไรอะมงกุส มงกุฎ อ่านเป็นมงกุฎได้ด้วยนะ ก็เธอเอาเป็นว่าจะปิดคลิปละ ก็เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายอย่าลืมมา อย่าลืมมาเป็นสัตว์ที่แสนจะทรหดกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจงจำไว้ว่าเกิดเป็นคนเนี่ยดีแล้วจะเกิดเป็นแบบอะไรแบบเนี้ย มันมันจะดีหรอ มันจะดีเท่าคนไหม หืมเป็นคนเนี่ยดีสุดแล้วเนาะ พูดก็รู้เรื่องนะ แบบคนมันเยอะกว่าสัตว์อะนะว่าไป หรือสัตว์เยอะกว่าคน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน ก็ต่อไปจะได้ตัวอะไรเดี๋ยวมา spoil กันให้ อาจจะได้เล่นแบบนี้อีกหรือว่าไม่ได้เล่นแล้วก็ช่างมันแล้วกันนะก็ ก็เจอกันใน part ต่อไป ซึ่งอาจจะได้มาเล่นแบบนี้อีก ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ว่าจะแบบได้สัตว์อะไรเป็นตัวต่อไปนะ ก็จะเป็นจริงแล้ว <laughs> พูดเยอะ พูดเยอะ พูดมาก พูดมาก ฉันพูดมาก ฉันพูดมาก ฉันไปละ โอเค บ๊ายบายทุกคน ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ แบบบอกกันด้วยว่าแบบเฮ้ย มันมีแบบสัตว์ ตัวไหนบ้างที่แบบโหด